น้องแชมป์ลูกชายที่เป็นทั้งความหวังและแก้วตาของพิญญามาศต้องประสบกับภาวะสมองฝ่อจากผลข้างเคียงของยาที่เธอได้ขณะตั้งครรภ์ทำให้น้องแชมป์ต้องพิการไปตลอดชีวิต
เขาก็กลับจ่ายยากินให้พี่ทั้งๆที่ซองยามันจ่าว่าห้ามใช้ในคนท้องพี่ค้านแล้วท้วงแล้วแต่หมอก็ไม่ฟัง หมอยืนยันว่ากินได้ไม่มีผลกระทบ ถ้าไม่กินเนี่ยเลือดจะเลี้ยงสมองเด็กไม่พอซึ่งมันทำให้พี่กังวล พี่ก็ต้องกิน พอกินได้มาเจ็ดเดือนเข้าเดือนที่เจ็ด น้ำท่วมสมองเด็ก แกนสมองเต็มหมดเลยทุกส่วน พี่ท้อนะ พี่ระวังสุดๆเลย การที่พี่เข้ามาในครั้งที่สองเนี่ยพี่ก็ระวังตั้งแต่ก้าวแรกแล้วแต่พอพี่มาเจออีกเนี่ย มันเป็นอะไรที่แย่ ชีวิตเนี่ยแทบจะเดินไม่ได้เลยนะ
พิญญามาศใช้เวลากว่า หก ปีในการต่อสู้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่เธอและลูกน้อย ทั้งที่ไม่มีความรู้และไม่มีเงิน กลไกการเรียกค่าเสียหายทางการแพทย์ คนไข้สามารถทำได้ โดยการร้องเรียนกับแพทยสภา หรือศูนย์สันติวิธีการไกล่เกลี่ยของกระทรวงสาธารณสุข หรือใช้มาตรา สี่สิบเอ็ด ของพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งจะใช้ได้เฉพาะคนไข้บัตรทองเท่านั้น และท้ายที่สุดคือการดำเนินการฟ้องศาล
คนไข้บัตรทองเนี่ยจะเป็นคนไข้ที่ที่มีเงินช่วยเหลือเบื้องต้นเพียงสิทธิ์เดียวนะคะไม่ได้ครอบคลุมสิทธิ์อื่น แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับเงินตรงนั้นเนื่องจากบางทีชาวบ้านเขียนคำร้องไม่เป็น แล้วก็ทางโรงพยาบาลจะมีข้อโต้แย้งที่ที่ดีกว่า แล้วหรือบางทีได้รับอนุมัติก็แค่หลักหมื่น แล้วก็ผลักพวกเราไปฟ้องศาลปกครอง ซึ่งซึ่งมันก็เหมือนผลักให้เราไปสู้กับหมอสู้กับหน่วยงานราชการ ซึ่งคนไข้สู้กับราชการมันไม่มีทางชนะอะค่ะค่ะ
เครือข่ายผู้เสียหายทางการแพทย์ จึงรวมตัวกันเสนอ สองหมื่น รายชื่อ ผลักดันร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้เสียหาย จากการรับบริการสาธารณสุข ให้มีการจัดตั้งกองทุนชดเชย ที่สามารถชดเชยได้ทุกสิทธิ์อย่างเป็นธรรม โดยไม่ถึงขั้นต้องไปฟ้องแพทย์ และใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง ปีเท่านั้น
ประชาชนรากหญ้าอย่างพี่เนี่ย หาเช้ากินค่ำ แม้กระทั่งตัวยาที่แพงอ่ะ เขาก็ไม่มีเมตตาที่จะให้ แล้วจะให้มีทางออกกับประชาชนได้ยังไง สิ่งที่เราร้องเรียนเนี่ย ไม่ได้ร้องให้คุณอาย ไม่ได้ร้องเพื่อจะล้มล้าง หมกวงการแพทย์ แต่เราสู้เพื่อสิทธิของตัวเราเอง อยากให้รู้ว่าณทุกวันนี้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับวงการแพทย์ กับคนไข้ไทยอะค่ะ
ที่ผ่านมาประเทศไทยไม่เคยมีการเก็บสถิติของคนไข้ที่เสียชีวิตและพิการจากความผิดพลาดทางการแพทย์ แต่หากร่างพรบฉบับนี้สามารถออกเป็นกฎหมายที่สามารถบังคับใช้ได้จริง ก็จะเกิดแนวทางป้องกันและลดคดีความระหว่างหมอกับคนไข้ เอกลักษณ์นามวงศาถ่ายภาพ ทิพย์สุดาชาดี รายงาน